ท่านผู้ชมจำได้ไหมเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 เมื่อประมาณ 2 เดือนกว่าที่แล้ว ผมเคยพูดเอาไว้ยังไงท่านผู้ชม ผมเคยพูดว่าจีนจะส่งเอกอัครราชทูตที่ชื่อหาน จื้อเฉียง มาประจำที่ประเทศไทย แทนท่านทูตหลู่เจี้ยน ซึ่งกลับไปจีนตั้งแต่ช่วงปลายปี 2562 ท่านผู้ชมครับ เมื่อวันซืนนี้วันพุธที่ 11 สิงหาคม สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยรายงานว่านายหาน จื้อเฉียงเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยได้เดินทางมาเพื่อรับตำแหน่งแล้ว ท่านทูตจีนนะในแถลงการของสถานทูตจีนแถลงว่าโดยการแต่งตั้งและมอบอำนาจจากพณประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ผมได้เดินทางถึงประเทศไทยเพื่อเข้ารับตำแหน่งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำราชอาณาจักรไทยคนที่ 13 พร้อมกับไมตรีจิตที่รัฐบาลและประชาชนจีนมีต่อรัฐบาลและประชาชนคนไทยจึงรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งอย่างสูงเป็นภารกิจที่สำคัญที่สุดท่านผู้ชมครับมาดูประวัตินายหาน จื้อเฉียงทำไมผมต้องเล่าเรื่องนี้ให้ฟังทั้งท่านก็เป็นทูตคนหนึ่งเพราะถ้าเราศึกษาประวัติเขาแล้วเนี่ยเราต้องรู้เลยว่าประเทศจีนให้ความสำคัญกับประเทศไทยมากถึงส่งคนที่มีศักยภาพสูงมากและเข้าถึงโดยตรงได้กับนายหวังอี้มุขมนตรีที่ดูแลการต่างประเทศตลอดจนเข้าถึงตรงได้ถึงประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแสดงว่าประเทศจีนให้ความสำคัญประเทศไทยมากให้ความสำคัญแน่นอนหรืออีกนัยหนึ่งประเทศจีนเนี่ยต้องการส่งนายหาน จื้อเฉียงมาคานอำนาจหรือมาคานอิทธิพลที่อเมริกาและอังกฤษและประเทศตะวันตกมีต่อรัฐบาลในประเทศไทยในหลายๆด้านเรามาดูประวัติเขานิดหนึ่งแล้วท่านผู้ชมจะเห็นว่าคนอย่างเขาเนี่ยน่าจะไปอเมริกาได้แต่ว่าเขาส่งมาเมืองจีนเพราะว่าประเทศจีนมองว่าประเทศไทยในขณะนี้อยู่ในภาวะล่อแหลมมากจากการที่อเมริการุกเข้ามาสร้างสถานกงสุลที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยเงินเกือบหมื่นล้านซึ่งจีนก็รู้อยู่แล้วนั่นคือการที่จะฝังรากลงลึกตั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อดักฟังนะฮะดักฟังเรื่องราวต่างๆของประเทศจีนทางจีนทางประเทศจีนทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือก็คือขึ้นไปก็เป็นมณฑลเสฉวนจากเสฉวนต่อไปเป็นทิเบตและก็ซินเกียงฉะนั้นแล้วมาเล่าดูประวัติเขานิดหนึ่งหาน จื้อเฉียงปีนี้อายุ 58 ต้องถือว่ายังหนุ่มเกิดที่มณฑลจีหลินเขาจบการศึกษาที่ญี่ปุ่นจากมหาวิทยาลัยจีหลินจบปริญญาเอกด้านเศรษฐศาสตร์เขามีประสบการณ์ทางด้านต่างประเทศอย่างโชกโชนปี 2541 1 ปีหลังจากมีต้มยำกุ้งเขาร่วมเดินทางไปคณะประธานาธิบดีเจียงเจ๋อหมินเพื่อเยือนประเทศญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการเขาเป็นล่ามให้ประธานาธิบดีเจียงเจ๋อหมินนะครับต่อมาได้ถูกเลือกให้เป็นเลขานุการของนายถังเจียชวนอดีตมุขมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงประเทศจีนในช่วงปี 2541 ถึง 2545 ที่ผ่านมาเนี่ยนายหาน จื้อเฉียงมีประสบการณ์ทางการทูตมากมายและช่ำชองมากเขาเคยดำรงตำแหน่งทูตจีนในหลายประเทศเป็นเอกอัครราชทูตจีนที่ญี่ปุ่นเพราะญี่ปุ่นนี่สำคัญมากกับประเทศจีนความขัดแย้งมีตลอดเวลาในเรื่องทุกเรื่องเพราะญี่ปุ่นนั้นเป็นลูกน้องคนสนิทคนหนึ่งของประเทศสหรัฐอเมริกาตำแหน่งล่าสุดคือเขาเป็นเลขาธิการสำนักงานกลางคณะกรรมการกระทรวงการต่างประเทศท่านผู้ชมครับประเทศจีนเนี่ยชอบตั้งคณะกรรมการแล้วก็อำนาจจริงๆก็อยู่ที่เลขาธิการของคณะกรรมการเหมือนกับคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศจีนเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ประเทศจีนก็คือนายสีจิ้นผิงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำนักงานกลางคณะกรรมการการต่างประเทศก็อุปมาไม่เหมือนเป็นคณะทำงานที่ดูแลนโยบายของกระทรวงการต่างประเทศจีนที่มีต่อโลกทุกๆประเทศในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นดูแลในเรื่องของนโยบายจีนที่มีต่อตะวันออกกลางที่มีต่ออิหร่านที่มีต่ออิสราเอลหรือทางตะวันตกที่มีอเมริกาทางยุโรปที่มี EU ที่มีอังกฤษทางเอเชียที่มีนี่คณะกรรมการกลางอันนี้เนี่ยจะเป็นคนกำหนดนโยบายจะเป็นคนสั่งการและนายหาน จื้อเฉียงเป็นเลขาธิการก็คือว่าจริงๆคือผู้มีอำนาจในการสั่งการเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะเห็นว่าตำแหน่งเขาใหญ่มากๆตอนที่เขาอยู่กระทรวงการประเทศจีนและเขามาประจำที่ประเทศไทยแสดงว่าจากนี้ไปผมอยากให้ทุกท่านจับตาดูนายหาน จื้อเฉียงให้ดีๆนะและผมเชื่อว่าทางตะวันตกเองก็จับตาดูนายหาน จื้อเฉียงนะเพราะว่าเขารู้ถึงกันผมพูดในตอนนั้นรายการคุยทุกเรื่องสนธิตอนที่ 89 ชื่อตอนคืออย่าหิวแสงผมพูดอย่างนี้ท่านผู้ชมผมมีข่าวมาบอกว่าทูตจีนที่จะเดินทางประจำประเทศไทยคนใหม่กำลังจะมาแล้วคนนี้ชื่อนายหาน จื้อเฉียงทำไมต้องพูดเรื่องนี้ท่านผู้ชมครับข้อมูลที่ผมมีวันนี้กระทรวงการต่างประเทศไทยยังไม่มีซึ่งเป็นความจริงสถานทูตจีนในประเทศไทยก็ยังไม่รู้เรื่องนายหยางซิงเองซึ่งเป็นอุปทูตจีนที่คนในกรุงเทพหลายคนรู้จักนายหยางซิงดีก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นนายหาน จื้อเฉียงหาน จื้อเฉียงเป็นคนสำคัญมากเขาเป็นคนที่ในวงการทูตยอมรับว่าเป็นกระบี่มือหนึ่งของจีนหนึ่งในไม่กี่คนในประเทศจีนที่มีตำแหน่งก่อนที่เขาจะมาเป็นอยู่ประเทศไทยเขาเป็นเลขาธิการคณะกรรมการกลางกระทรวงการต่างประเทศตำแหน่งใหญ่มากเป็นคนดีลโดยตรงสามารถจะเข้าหาในหวังอี้มุขมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเอกอัครราชทูตทั่วไปในประเทศไทยหรือในทั่วโลกไม่สนิทสนมกับหวังอี้หรือไม่ได้ทำงานร่วมหวังอี้เท่ากับนายหาน จื้อเฉียงก็คือว่านายหาน จื้อเฉียงเป็นมือขวาของหวังอี้และแน่นอนหวังอี้นั้นก็เป็นมือขวาของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเพราะฉะนั้นแล้วคงจะมีหลายจังหวะที่นายหาน จื้อเฉียงอาจจะขอให้ถูกนายหวังอี้ขอให้ไปบรีฟให้สีจิ้นผิงฟังว่าเหตุการณ์ในประเทศไทยเป็นยังไงบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถไฟความเร็วสูงซึ่งเรายื้อเข้ามาตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพัฒนาลุ่มแม่น้ำโขงซึ่งอเมริกาเข้ามาแทรกแซงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่เรือรบไทยได้ไปซ้อมรบกับเรือรบอังกฤษที่วิ่งเข้ามาในน่านน้ำไทยและหลายๆเรื่องต่อมาทำไมหาน จื้อเฉียงถึงสำคัญท่านผู้ชมผมพูดไปแล้วเมื่อวัน ในรายการในวันนั้นผมบอกว่าหาน จื้อเฉียงเป็นคนที่ชำนาญอยู่ในประเทศที่มีความขัดแย้งกับประเทศจีนแสดงว่าตอนนี้ประเทศจีนยอมรับแล้วว่าประเทศไทยมีความขัดแย้งกับประเทศจีนสมัยก่อนเขาเคยไปประจำอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตระดับสูงซึ่งสูงกว่าเอกอัครราชทูตทั่วไปสิเขาเป็นคู่ภาษาญี่ปุ่นน้ำไหลไฟดับและเป็นคนที่ประจำอยู่ที่ญี่ปุ่นในยุคที่ญี่ปุ่นมีความขัดแย้งกับจีนอย่างหนักเลยเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นด่านหน้าการที่เข้ามาประเทศไทยนั้นแสดงประเทศไทยเริ่มมีปัญหากับประเทศจีนแล้วท่านผู้ชมครับในขณะนี้นี่คือคำพูดของผมในรายการคราวที่แล้วนะฮะเมื่อ2เดือนกว่าที่แล้วผมพูดว่าท่านผู้ชมครับประเทศไทยตอนนี้เป็นศูนย์กลางของสายลับต่างๆที่จะมาอยู่ประจำประเทศไทยทูตอังกฤษทูตอเมริกาล้วนแล้วแต่เป็นมืออาชีพมือหนึ่งของประเทศอังกฤษและอเมริกาเพราะว่าประเทศไทยกำลังถูกทางตะวันตกจะดึงเอาไปเป็นพวกและทำอะไรหลายอย่างที่จะทำให้ประเทศจีนไม่พอใจโดยที่ไปเข้าข้างทางตะวันตกนายหาน จื้อเฉียงเลยต้องมาที่นี่ผมเข้าใจว่าคงจะมีภารกิจที่สำคัญมากที่จะทำในประเทศไทยคอยจับตาดูต่อไปครับท่านผู้ชมแต่ผมเล่าให้ฟังว่าผมพูดเรื่องนี้มาตั้งแต่2เดือนกว่าที่แล้วกระทรวงการต่างประเทศไทยก็ไม่รู้เรื่องที่สำคัญสถานทูตจีนในเมืองไทยเองก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นนายหาน จื้อเฉียง